สำบายดีพี่น้องที่เคารพรักฮักแพงครับ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้ว เกี่ยวข้าวแล้วมื้อนี้ครับ สิมาแก่เฟียงไปใส่ไผ่นะครับ แก่เฟียงไปคุมโคนไผ่นะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่รถเฮานะครับ บ่ได้เอารถไถนาดอกครับ เพราะว่าบ่ได้เอาหลายปานนั้นนะครับ เอาหน่อยๆ นึง เอาไปไว้ เอาไว้เทิง ไว้แถวคุมโคนไผ่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปกันเลยเฮา ไปเฮ้อ หอบขึ้นรถ หอบ นี่คือฝรั่งน้อยครับ มาเฮ็ดซอย นี่ ฝรั่งน้อย อลิส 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 อลิสซันโดกามา เต็มรถไป เต็มไป เตี้ย หันหน้ามา <laughs> เฮ้ย เต็มไป เต็มแล้วเตี้ย อยู่มานะครับพี่น้อง เฟียงลงครับ อยู่ที่ป่าไผ่ ป่าไผ่สร้างมนต์ครับ ป่าไผ่สร้างมนต์ คนผู้น้อยครับ เฟียงลงรถ เฟียงลงรถนะครับ นี่ครับ เอามาไว้เป็นล็อกเป็นล็อกก่อนนะครับพี่น้อง เอาไว้คุมโคนไผ่นะครับพี่น้องครับ มาคุมโคนไผ่ ไผ่กำลังงามครับผมครับ โอ้ย สุดยอด สุดยอดคักอีหลีครับผม มันก็มีบางส่วนที่เตี้ยแล้วก็ตายไปนะครับ เพราะว่าน้ำขังน้ำท่วมมันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ดินก็ซุ่มเป็นบางหม่อง ทางฮ่มดูๆ ไปครับ ทางนี้ ทางฮ่มดูๆ ฮ่มมาฮอดนะครับ มันสิซุ่มอยู่แน่หน่อย ส่วนทางปู๊นวะ แดดดูๆ ครับ มันสิแห้ง แห้งบักคักเลย มื้อเดียวแห้ง มื้อเดียวแห้งครับ ส่วนบ่น่าเป็นห่วงเลยครับ ซุมติดคลองไส้ไก่เนี่ย ตอนนี้คลองไส้ไก่ก็น้ำแห้งไปแล้ว น้ำแห้งไปแล้วครับพี่น้อง คลองไส้ไก่ เดี๋ยวสิไปเอาอีกอยู่ครับ ไปเอาเฟียงมาอีก เอาหลายๆ เลยครับ เอามาไว้นี่หลายๆ ให้มันเป็นกองเป็นเห็ด เพาะเห็ด ให้มันเป็นเห็ด เห็ดเฟียง เห็ดเฟียง เห็ดฟางนำครับ พี่น้อง เดี๋ยว ไปเอาอีกครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเอาอีกก่อน ส่วนคลองไส้ไก่นี่น้ำแห้งไปแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบ น้ำระเหยขึ้น แต่ว่า หลายมื้อครับ ตั้งแต่ฝนนั่นพุ้นนะ ฝนเบิดนะครับ ตอนฝนเบิด น้ำก็บ่ทันได้แห้งปานใด บัดนี้มันหัวแต่มาแห้งสนิท บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ บัดนี้น้ำปลา ปลากับกุ้ง กุ้งฝอย ตายเบิดครับพี่น้อง บ่เหลือเลย อยู่นี่ อยู่ในคลอง ปลาซิว ปลานั่น ส่วนปลาตัวใหญ่ก็บืนขึ้นไปสระ ลงสระครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเฮ็ดเวียกต่อกันครับพี่น้อง เฮ็ดจั่งซั้นละ คุมให้มันเบิด เนาะ พอก็เอาไปคุมใหม่ ซั่นตั๊วเนาะ เฮ็ดตั๊วเนาะ เฮ็ดเบิดเลย เออ มีเฟียงแล้วก็บ่ต้องเฮ็ด เอาใส่รถ ป่าไผ่ ป่าไผ่แบบสมบูรณ์เลยครับ มาเนี่ย เป็นป่าไผ่สมบูรณ์แล้วนะครับ หน่อกำลังแทงขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ แทงขึ้นมาเรื่อยๆ ครับพี่น้อง โซนนี่ครับ น้ำแห้งไปแล้วครับ โซนนี้บ่ห่วงหรอกครับ ดีงามคักครับ โซนนี้งามดี บ่คือโซนทางนั้นก็ซุ่มๆ แนว แต่ว่าก็บ่นั่นอันใด ตัวนี้นี่ก็ใหญ่กว่าหมู่ ใหญ่กว่าหมู่แล้วก็ฝั่งนั้นอีกครับพี่น้อง พุ่นก็ทางพุ่นแห้งนะครับแห้ง ดินแห้งนะครับต้องรดน้ำเรื่อยๆครับ นี่ผู้ซอย ฝรั่งน้อย เย้
เอาตัวเองไม่อยากตรงนี้หยัง
บ่ได้เหยียบได้เหรอ
เมื่อกี้นะก็เห็น แบบนี้
บ่ได้เฮ็ด บ่ได้เหยียบ คุ้มไปคุ้มไป
มันมีหน้าที่
<laughs> ฝรั่งน้อย
อันนี้เขายังในเชียร์แดงนะครับ
ไทยฝรั่งเศสนะครับลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส เร็ว ขึ้นรถ นี่คือต้นไม้กินได้ครับผม ต้นไม้กินได้คือต้นบักกอกนี่แหละ บักกอกป่าเขาเนี่ยแหละครับต้นไม้กินได้อ่ะ เอาเฮ็ดเดี๋ยว พาไปกินขนม เดี๋ยวพาไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อขนมมาให้ เอา เต็มไป รถเดียว แม่นบ่ <laughs> เป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ มีฝรั่งน้อย ฝรั่งน้อยมาซอย
นะครับทุกคน
ฝรั่งน้อยมาซอย ครับคุ้มไผ่ นะครับเอาเฟียงมา คุ้มไผ่นะครับนี่ครับต้นนี้ต้นบักใหญ่ครับ นี่ครับกำลัง แตกหน่อขึ้นมาบักใหญ่เลย บักอากใหญ่ นี่กำลังแตกขึ้นมากันครับ ก่อนนี้ครับหน่อบักใหญ่กันครับนี่ ครับ มดหลายเลย มดกัดเด่นเห็นบ่น่ะเห็นบ่น่ะควยมด ผมขอฝาก ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคน ขอให้ร่ำขอให้รวยสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณครับผม
อาจารย์ครับผม สวัสดีครับทุกคน วันนี้เมืองเก่านะครับ พวกผม สวัสดีครับ มาที่นี่ อันต้นมันใหญ่แล้วครับทุกคน บอกว่าไงก็มา